สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ใครที่ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวเองอยู่ในราศีธาตุอะไรนะคะ ก็เช็คได้จาก description ด้านล่างนะคะ การอ้างอิงนะคะจะเป็นไปตามแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าใครถนัดรับชมแบบไทยนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็รับชมกันได้ตามสะดวกเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงพลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ในช่วงปากหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ เจ็ดใบนะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ใบแรกของคุณ ว้าว The Empress นะคะ ช่วงนี้มีความสุขกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีความสุขกับชีวิตนะคะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ค่อนข้างที่จะสุขสบายเลยทีเดียวนะคะ มีคุณแม่ มีเพศหญิง support นะคะ อืม ว้าว Knight of Swords ค่ะ King of Wands Queen of Wheels Page of Cups The Lovers แล้วก็ปิดท้ายด้วย Six of Swords นะคะ เตยคิดว่าในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคมของชาวธาตุน้ำนะคะ คุณน่าจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แน่ๆเลยนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของทางรักทางเลือกมากกว่า มันไม่ได้เป็นความรักที่จะสามารถ เอ่อจะสานสัมพันธ์กันไปได้จริงจังซีเรียสขนาดนั้นนะคะ มันต้องยัง เอ่อ มันยังต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ใจการเรียนรู้ใจกันอีกค่อนข้างนานทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคมเนี่ย เตยมองว่าอย่าพึ่งเอาใจไปสนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากมายนะคะ อย่าเพิ่งไปทุ่มเทขนาดนั้นให้เสียสติเสียสมาธินะคะ เพราะว่า การงานการเงินของคุณนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตในช่วงนี้เนี่ยมันดีมากนะคะ เกณฑ์การที่จะได้เป็นหัวหน้าคน เป็นเจ้านายคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นเจ้าของกิจการดีมากนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็น step ที่ดีของชีวิตมากๆนะคะ จะมีคนรักใคร่เมตตาอุดหนุน support คุณนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ในด้านของการเงินก็ดีเช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอะไร แต่มันดูมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณก็เริ่มมีการบริหารค่าใช้จ่าย เริ่มมีเงินเก็บนะคะ มีเงินเย็น มีเงินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะคะ ช่วงปักหลังเดือนตุลาคมปังมากๆนะคะ เสียอย่างเดียวในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะใครที่โสดอยู่นะคะ แล้วมีใครเข้ามาจีบเข้ามา รักใครชอบพอมารุกเดินเกมอะไรกับเรานะคะ อขอให้ดำเนินความสัมพันธ์ไปแบบกัลยาณมิตรก่อนไม่ต้องรีบร้อนนะจ๊ะคุยได้นะไม่ว่ากันนะคะเอ่อแต่ว่าตอนนี้อย่าพึ่งลงหลักซีเรียสอะไรกับใครมากมายขนาดนั้นนะคะให้เป็นเอ่ออยู่บนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะเอ่อส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีใครอีกสักคนเข้ามาเป็น option นะเป็นตัวเลือกนะคะให้ระวังให้ดีนะคะว่าจะสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะตรงนี้นะคะเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะรู้จักเอ่อที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าเลี่ยงในการที่จะทำให้มันเกิดปัญหานะคะบางทีหน้าที่การงานคนเรามันก็ไม่สามารถที่จะบังคัดคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราได้อะเนอะบางคนเขาก็อาจจะเข้ามาติดต่อเรามากกว่าความเป็นเพื่อนความเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะเพราะฉะนั้นให้เรามาระวังในจุดนี้ให้ดีนะคะระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะจากการขับขี่ยานพาหนะนะคะความใจร้อนนะคะความประมาทนะคะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุได้นะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะในการเริ่มต้นใหม่ชีวิตของคุณในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ตะกุกตะกักอยู่บ้างนะคะแต่ขอให้คุณเชื่อนะคะว่าเวลาจะช่วย สางปัญหาให้คุณได้นะคะอืมต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงเพราะฉะนั้นให้เวลาตัวเองไปก่อนนะคะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องใจร้อนนะคะ เรามาดูกันที่ไพ่นี่ดีกว่าจุดเทียนนะคะ ขอไพ่จุดเทียนหนึ่งใบนะคะให้กับ ชาวอ่าราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะชาวธาตุน้ำในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคมสองห้าหกสี่หนึ่งใบนะคะการงานการเงินค่ะของชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรค่ะ อือหือ หมายเลข สี่สิบเก้า นะคะ เป็นรูปหุ่นยนต์นะคะ ที่โดนชักปลั๊กออกมานะคะ หมดแรงหมดพลังนะคะ ช่วงนี้อาจจะเอาเอาร่างกายจิตใจไปทุ่มในเรื่องของการงานนะคะ อืม ก็หาเวลาพักผ่อนให้ดีละกันเนาะ เออ ขอ ยังไงก็ขอให้ได้นอนให้ครบสักอย่างน้อยๆก็คือ หก ชั่วโมงแหละนะ อืม ถ้าแม็กซิมัมก็ แปด ละกันนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เอ่อ ขอหนึ่งใบนะคะ จาก Angel Answer นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำ ในช่วงของ ปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ Trust ขอให้คุณเชื่อนะคะ ในศักยภาพของตัวเอง เชื่อใจตัวเองนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทกับสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้มันจะออกมาดีนะคะ ขอมูโน อุ๊ย มูโนโลจีหนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำ ในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ นี่ step out of your comfort zone ค่ะ คุณอาจจะมีเรื่องที่มันค้างคานะคะ อาจจะเคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมาในเรื่องของการเงิน การลงทุนนะคะ หรือแม้กระทั่งความรักก็ตามนะคะ แต่ขอให้คุณน่ะ ลองก้าวออกมา เชื่อมั่นใน เอ่อ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองแล้วก้าวออกมานะคะ ทำสิ่งที่คุณ เอ่อ เป็นความฝัน เป็นความหวังของชีวิตคุณเนี่ยใหม่ๆตรงนี้นะคะ ให้คุณทุ่มเทกับมันนะคะ แล้วมันจะออกมาดีนะคะ อืม ประมาณนี้นะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุน้ำทุกคนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน ที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ คนโสด ชาวธาตุน้ำค่ะ ความรักของคุณในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ สิบใบนะคะ โอเค ใบแรกตัวตนของคุณ โอ้โห Five of Cups นะคะ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำนะคะ คนโสดนะคะ น่าจะมีเรื่องของความรู้สึกแย่ๆนะคะ กับความสัมพันธ์ในอดีตที่ยังคงติดค้างค้างค้างอยู่ในใจนะคะ ยังคงมีความเศร้า ยังคงไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ โอ้โห The Hangman ก็มานะคะ อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยก็ได้นะคะ Two of Swords นะคะ Six of Wands Four of Cups Queen of Cups อืม The World ค่ะ Nine of Swords โอ้โห ทำไมดาบมันเยอะขนาดนี้ โอ้โห Nine of Swords เข้ามานะคะ ปิดท้ายด้วย Four of Swords ไปอีกนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ที่ผ่านมาเตยคิดว่า อืม คุณน่าจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว โสดๆ ดูแลตัวเองนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมานานนะคะ พอมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาเหมือนทำตัวไม่ถูกนะคะ แล้วก็ยังคงรู้สึกยึดติดกับอะไรเดิมๆ สเปคเก่า คนรักเก่านะคะ ดูแล้วอ่ะ อืม แต่คิดว่าคุณไม่ได้อยากให้คนคนนั้นกลับมาหรอก แต่ว่า คุณเหมือนยังคงยึดติดอยู่นะคะ อาจจะ อืม มีประสบค่ะ อ่า ประสบการณ์ทางด้านความรักค่อนข้างน้อยอะไรแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้รู้ รู้จักเรียนรู้กับความเจ็บความฉ่ำอะไรสักเท่าไหร่ ยังไม่ได้ให้บทเรียนคุณสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยยังไม่ค่อยได้ move on จากความเป็นจริงนะคะ เออ ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ เอ่อ อนาคตของตัวเองในเรื่องของความรักไม่กล้าเปิดใจนะคะ ไม่กล้าทดลองที่จะคบจะเดทใครนะคะ ในตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะทรมานนะคะ คุณน่าจะมีใครในใจสักคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะไกลกันด้วยเรื่องของระยะทางนะคะ หรือถ้าไม่มีนะคะ คุณก็รอคนที่ดีคนที่ใช่อ่ะ คุณมีเป้าหมาย คุณมีสเปคในใจแล้วคุณรอคนคนนั้นนะคะ แล้วบางทีเนี่ยมันก็ทำให้คุณดาวนะคะ คุณรู้สึกแบบอุ๊ยฉันรอมานานแล้วนะ ฉันโสดมานานแล้วเมื่อไหร่ฉันจะเจอคนคนนั้นสักทีนะคะเก็บไปคิดเก็บไปฝันเลยทีเดียวนะ ฝันว่าตัวเองแบบหาใครมา คบหาไม่ได้อะ แบบฝันว่าไม่ได้แต่งงานคนอื่นแต่งงานกันไปหมดแล้วอะไรแบบนี้นะคะ หลอนๆตัวเองนิดนึงนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้ตัวคุณน่ะ รู้สึกเศร้าอึดอัดใจแล้วก็ทรมานใจมากๆเลย ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยในช่วงนี้ไม่ค่อยสดใสเลยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ อืมในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ชาวธาตุน้ำเตยคิดว่า คุณน่าจะรู้สึกกับใครบางคน มีคนเข้ามา อืม มีคนเข้ามา ยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่ คุณมีกำแพง คุณกลัวนะคะ คุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะให้โอกาสเขานะคะ สับสนมากๆ แล้วคุณก็อาจจะสับสนมึนงงกับพฤติกรรมเขาด้วยนะคะ เพราะตัวเขาเองก็ไม่กล้าเข้าหาคุณ คุณเองก็งงกับตัวเอง ก็เลยทำให้เขางงไปอีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูงงๆสับสนนะคะ กับความรู้สึกตัวเอง แต่จริงๆแล้วเตยมองว่าคุณรู้สึกดีกับเขานะคะ เพียงแต่คุณ คุณไม่กล้าเปิดโอกาสให้เขาเท่านั้นเองนะคะ เตยมองว่า ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะ คุณน่าจะ อยากจะลองละ อยากจะลองเปิดโอกาสให้คนคนนี้ดู เอาวะ ลองสักตั้งหนึ่งนะคะ มีการตัดสินใจที่แบบมา งั้นเดินหน้ากันดีกว่านะคะ แต่ใจอ่ะมันก็ยังมีความแบบ อืม <laughs> ยังกลัวๆนะ ยังรู้สึกว่า เออความสัมพันธ์เนี้ย หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองเนี่ยยังคงมีปัญหาอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ได้ที่ยังไม่นิ่ง เพราะฉะนั้นน่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะเปิดใจให้เขา แต่มันก็ไม่ได้เต็มที่นะคะ อาจจะเป็นการเปิดโอกาสที่จะพูดคุย อ่ะ ลองให้โอกาสกันดูพูดคุยนะคะ แต่เอ่อไปเดทกันจริงจังไหม หรือพร้อมที่จะเปิดตัวคบหากันจริงจังไหม ออกสื่อไหม แต่ว่ายังนะคะ คุณยังต้องการเวลาตรงนั้นอยู่นะคะ ขอนี่ดีกว่า Angel Answer นะคะ หนึ่งใบนะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำ ในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ Getting to know each other นะคะ as you reveal your innermost self to each other นะคะ Your bond deepens นะคะ อืม นะ คุณยังต้องการเวลาที่จะเรียนรู้ศึกษากับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้ แล้วก็ยังต้องการเวลาให้กับตัวเองด้วยว่า เอ๊ะ ฉันต้องการความรักความสัมพันธ์จริงๆไหมในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบนะคะ เรียนรู้กันไปก่อนได้นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ จากไพ่จุดเทียน ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ในช่วงของเดือน อ่า ปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ อืม ไพ่หมายเลข สี่สิบสาม นะคะ เป็นไพ่ของตาช่างนะคะ ที่มีดาบปักตรงกลางนะคะ เตยมองว่าคุณจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ ในการที่จะลองเปิดใจให้กับคนคนนี้ ความสัมพันธ์นะคะ นี้หรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณจะตัดสินใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ บ้างในการเดทคนใหม่ๆ เรียนรู้คนใหม่ๆนะคะ แล้วคราวนี้คุณจะเป็น new you เลยล่ะ คุณจะไม่ได้รักใครชอบใครหรือสานความสัมพันธ์กับใครไปด้วยภาวะอารมณ์แล้ว คุณจะให้เหตุผลกับมันมากขึ้น จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะจาก Angel Answer นะคะ ให้กับคนโสด ชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ อุ้ย ออกมาสองใบนะคะ เวทนะคะ รอได้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องรีบนะคะ อืม ไม่ต้องรีบตัดสินใจนะคะ เรียนรู้กันไปก่อนนะคะ Ask your angels นะคะ อาจจะลองสละเวลานะคะของตัวเองนะ ไปนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบ้างก็ได้นะคะ ขอให้ท่านนะช่วยชี้ทางนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ก็ขอให้ได้คุณได้รับสัญญาณนั้นนะคะ ประมาณนี้ ขอหนึ่งใบจาก Moonology นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำ ในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ Communication is key ค่ะ ต้องได้พูดคุยสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณน่ะไม่ได้มีใครในใจ ไม่มีตัวละครลับคนนั้นนะคะ ถ้ามีใครเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะ อืม ให้ใช้การสื่อสาร เน้นการสื่อสารพูดคุย เปิดใจคุยกันตรงๆ ถึงตัวตนของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร จะได้เรียนรู้กันอย่างถ่องแท้นะคะ แล้วก็พัฒนากันไปได้ในระยะยาวนะคะ อืม ประมาณนี้นะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับคนโสดชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกทุกคนนะ ไม่ยากไม่ยากความสัมพันธ์นี้นะคะ ลองเปิดใจคุยกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานการเงินก็ให้เวลานะคะ เป็นตัวบอกนะคะ ถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ แล้วก็พยายามโฟกัสกับเรื่องของการงานการเงินเป็นหลักนะจ๊ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เตยฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของคนมีคู่นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ปักหลังเดือนตุลาคม ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูสิบใบนะคะคนมีคู่ชาวธาตุน้ำค่ะ ใบแรกของคุณ Seven of Swords <laughs> อะไรกำลังทำอะไรอยู่นะคะกำลังแอบมีใครนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ลับๆไม่ชัดเจนอะไรหรือเปล่านะคะแอบส่องแอบมองใครอยู่นะคะในช่วงนี้ อืม Ace of Wands Queen of Wheels โอ้ Eight of Swords นะคะ Page of Wands Knight of Wheels อืม Queen of Swords ค่ะ Six of Swords นะคะ Page of Wheels ค่ะ แล้วก็ Judgment นะคะ อืม คนมีคู่ ชาวธาตุน้ำ มีคู่จริงหรอ ทำไมมันดูกระท่อนกระแท่นเนาะ ที่ผ่านมานะคะ เตยคิดว่า น่าจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นเรียนรู้ รู้จักใครสักคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือจะเป็นชาวเมถุนตุลกุมก็ได้ชาวธาตุลมนะคะ ทีเนี้ยในเรื่องของเคมีอ่ะมันอาจจะเข้ากันได้ด้วยเรื่องงาน แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันดูมีปัญหากันอยู่นะคะ เอ่อในเรื่องของความตรงไปตรงมาพูดจาขวานผ่าซากหรือมันมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ หรือคนคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ในการพูดคุยทำความรู้จักการพัฒนาความสัมพันธ์กันมันเลยค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ ในตอนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำเนี่ยมีปัญหาหลายสิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนตัวเรื่องการงานนะคะ เรื่องของภาวะความเครียดนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะไปดีลกับใครนะคะ ที่เขามีภูมิหลังอะไรที่ค่อนข้างจะแย่ๆหน่อยในเรื่องของความสัมพันธ์ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีภาระพันธะอะไรอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะคลุมเครือในความสัมพันธ์ในส่วนเขานะคะ เขาต้องการเวลานะคะ เขาอาจจะบอกกับคุณว่าเขาขอเวลาเคลียร์ตัวเองสักหน่อยนะคะ ตัวคุณเลยก็เลย ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มีความเครียดนะคะ มีความวิตกกังวล มีความแบบห่วงหน้าพะวงหลังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปเป็นไปได้จริงๆไหมนะคะ คนคนนี้นะคะกับคุณน่ะจะมีความสัมพันธ์กันในเรื่องของการงานนะคะ มีอะไรบางอย่างที่ลงทุนร่วมกันนะคะ ก็เลยยังจำเป็นที่จะต้องติดต่อช่วยเหลือพูดคุยกันอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องการการที่ลงมือทำอะไรอย่างจริงจังอย่างเช่น ในเรื่องการที่ว่าคุณจะตัดสินใจเดินหน้าหรือถอยหลังกับความสัมพันธ์นี้ ส่วนตัวเขาเองก็ต้องการเวลาในส่วนนั้นเช่นกันที่จะตัดสินใจทำอะไรจริงจังกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เขาต้องการเวลาอยู่นะคะในช่วงนี้ ในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ชาวธาตุน้ำนะ สิ่งที่คุณจะเจอเตยมองว่าคุณจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ คุณจะเอาเวลานะคะไปโฟกัสในเรื่องของอนาคตของตัวเอง การเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคุณจะให้เวลากับมัน คุณจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของคุณ คุณจะรอจังหวะนะคะในการที่จะสานสัมพันธ์ หรือไม่สานสัมพันธ์นะคะ คุณจะพิจารณามันด้วยหลักการและเหตุผล จะไม่ใช้ใจ จะไม่ใช้อารมณ์อีกต่อไปแล้ว คุณจะใช้เหตุผลเป็นหลัก แล้วก็ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการคิดคิดเยอะเลยแหละนะคะ ก่อนที่จะสื่อสารพูดคุยออกไป อย่างไรก็แล้วแต่ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะคะ เตยมองว่า ชาวธาตุน้ำจะมีการได้พูดคุยอย่างตรงไปตรงมากับคนคนนี้นะคะ มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่หรือไปนะคะ คุณจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นการกระทำที่ชัดเจนนะคะ แล้วเขาก็จะรู้ด้วยนะคะว่าคุณน่ะ โอเค คุณไม่ได้มาเล่นๆแล้วนะคะ คุณต้องการในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ ส่วนเขาจะตอบรับอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่จุดเทียนนะคะ แนวโน้มของความสัมพันธ์นะคะ ของคนมีคู่ชาวธาตุน้ำในช่วงปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ กันอย่างไรบ้างนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ อือหือ ไพ่หมายเลขยี่สิบสามนะคะ มันมีการงัดข้อกันอะความสัมพันธ์เนี้ย เตยมองว่าจริงๆมันมีความ toxic อยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ เอ่อ เขาเนี่ยน่าจะมีคนของเขาอยู่จริงๆนะคะ หรือมีพันธะหน้าที่อะไรบางอย่างนะคะ แล้วเขายก เอ่อ เหตุผลตรงนี้ขึ้นมางัดกับคุณนะคะ ในการที่จะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็พยายามใช้เหตุผลให้มากนะคะ หนักแน่นนะคะ ในความรู้สึกของตัวเอง ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ ถ้ามันไปต่อแล้วมัน มันไม่ใช่สิ่งที่คุณคู่ควรอะ บางทีการออกมาก็อาจจะง่ายที่สุดนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ จาก Romance Angel นะคะ ให้กับคนมีคู่ชาวธาตุน้ำ ปักหลังเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ขอหนึ่งใบ อุ้ย ขอหนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำ คนมีคู่ มีคู่จริงหรือเปล่า ก็ไม่รู้ <laughs> โอเค Eve เอ่อ ไม่ใช่ Eve Keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectations นะคะ โอ้ เตยไม่แน่ใจ นะคะว่าคนคนนี้จะเป็นเนื้อคู่กับคุณหรือเปล่านะคะ เออจากไพ่เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้แต่มันเป็นอะไรที่แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่อยากฟันธงเลยนะคะถ้าจะฟันธงเนี่ยมาดูดวงส่วนตัวน่าจะดีที่สุดนะคะแต่ขอพูดแบบกลางๆแล้วกันนะคะขอให้คุณเปิดใจนะคะเอ่อคนคนนี้นะคะที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเตยมองว่าคุณอาจจะยึดติดกับเขาไปสักนิดนึงตรงที่ว่าเขาอาจจะเป็นสเปคของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลืออะไรในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณได้นะคะคุณก็เลยค่อนข้างที่จะปักใจกับเขานะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆอ่ะ เขาอาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่คาดคิดไม่คิดเอ่อคิดไม่ถึงมาก่อนก็ได้ว่าเอ่อคนแบบนี้สเปคแบบนี้นะคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะจะเป็นคนที่ดีคนที่ใช่สำหรับคุณถ้าเกิดว่าคุณนะคะพยายามมองหาคนที่ใช่นะคะเปิดใจกว้างๆนะคะเปิดสายตานะคะเปิดโอกาสนะคะให้คนใหม่ๆเข้ามาได้ทำความรู้จักเรียนรู้กับคุณบ้างนะคะซึ่งเตยมองว่ามีนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือเป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้นะชาวธาตุดินก็จะเป็นมังกรพฤษภกันนะคะลองเรียนรู้กันนะคะเออลองเปิดเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเองบ้างนะคะถ้าความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะ toxic และรุงรังนะคะมันอาจจะไม่ใช่คุณค่าที่คุณคู่ควรก็ได้นะคะ ขอหนึ่งใบค่ะจาก Angel Answer นะคะให้กับคนมีคู่ในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคมสองห้าหกสี่ หนึ่งใบค่ะ Abundance นะคะ ความรักที่ดีความรักที่สุขสุขสมหวังนะคะฐานะทางการเงินนะคะการส่งเสริมกันในเรื่องของหน้าที่การงานรอคุณอยู่นะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณลองเปิดใจนะคะให้กับคนใหม่ๆเรียนรู้ทำความรู้จักคนใหม่ๆบ้างคุณก็อาจจะเจอโอกาสที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ ขอ Moonology หนึ่งใบนะคะให้กับ คนมีคู่ หรือเปล่า <laughs> ยังคงงงๆอยู่กับหน้าไพ่นะคะเพราะไม่รู้เลยนะคะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันควรจะเรียกว่าการเป็นคู่หรือเปล่าขอหนึ่งใบนะคะ ในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคมให้กับคนมีคู่คนมีคนดิวอยู่นะคะในตอนนี้ ขอหนึ่งใบค่ะ Adjustments are required นะคะ คุณต้องพยายาม เปิดใจให้กว้างทำตัวให้ยืดหยุ่นนะคะอย่างที่บอกนะคะเตยมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยโอเคถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นนะคะสิ่งที่เตยพูดมามันอาจจะใช่บ้างไม่ใช่บ้างนะคะมันก็เป็นดวงโดยรวมนะคะเอ่อ มันอาจจะไม่ได้ดราม่าเบอร์นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้โอกาสคนคนนี้อยู่นะคะ มันก็ต้องมีการได้ให้โอกาสกันอย่างจริงจัง และเปิดใจพูดคุยกันเรียนรู้กันอย่างตรงไปตรงมานะคะ ต้องพูดในสิ่งที่เรารู้สึกนะคะ คุณมีสิทธิ์นะคะ ที่จะพูดในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ คุณมีคุณค่ามากพอที่จะคู่ควรกับความรักที่ดีและชัดเจนนะคะ ขอให้เชื่อนะคะว่าคุณมีค่ามากพอคู่ควรกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณจะได้รับมันนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ทำตัวสบายๆนะคะ แล้วความรักที่ดีก็จะเข้ามาหาคุณเองนะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะ ให้เวลาเป็นคำตอบ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ส่วนถ้าตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะคะ เอาตัวออกมาค่ะนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อเอาตัวเราไปจมกับปัญหาของใครบางคนที่เขายังไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับเราได้นะคะ รักตัวเองนะคะ เป็น keyword ของปักหลังนี้นะคะ โอเค ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับชาว ราศีมีน กรกฎพิจิกชาวธาตุน้ำทุกคนทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะ แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ